ปรับสมดุลครั้งใหญ่ทีม Cleave ไม่มีที่ยืนแล้วเหรอเนี่ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Lost centuria นะครับ ก็นี้ครับก็จะมีการประกาศปรับสมดุลครั้งใหญ่นะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะส่งผลมากเลยโดยเฉพาะกับคนที่เล่นทีม Cleave นะฮะ หลายๆครั้งเราก็จะเจอแบบคนที่เล่นการ์ดพวกหลังพอเหลือ monster แถวหลังอยู่ 4 ตัวอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีกลุ่มคนที่ใช้การ์ดพวกที่แบบเป็น Giant Warrior Reckless Devotion หรือว่าจะเป็นพวกการ์ดต่างๆที่เสริมการโจมตีนะครับ ก็อันเนี้ยมันจะมีการปรับ ลักษณะของ monster ที่แบบว่าอยู่ตอน late game ท้ายๆ แล้วแบบมันทำให้เกมมันเสียสมดุลไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้การปรับสมดุลจะเกิดขึ้นในวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ เราสามารถดูข้อมูลของการเปลี่ยนแปลงได้นะครับจะมีการปรับ monster บางตัวนะครับผม monster ระดับตำนานเนี่ยก็อย่างอาร์ทเมลเนี่ยก็ buff ให้ดีขึ้นนะครับ ถ้า Heavenly Sword เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มความเสียหายขึ้น 10% นะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณ HP ที่ฟื้นฟูขึ้นด้วยนะ ปริมาณ HP ที่ฟื้นฟูเดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันฟื้นขึ้นมาแค่ไหนนะ แต่ว่าของเดิมผมก็รู้สึกว่ามัน heal ค่อนข้างน้อยแหละนะครับ อันที่2ครับแกนเนมีตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะซีเมจิกนะครับผมก็เป็นการโจมตีหมู่นะฮะเพิ่มความเสียหายขึ้น 32% โอ้โห ขึ้นมา1ใน 3 เลย แต่ของเดิมผมว่ามันค่อนข้างจะเบาค่อนข้างจะเบามาก อันนี้ถ้าเกิดว่าบวก damage เข้าไปหน่อยก็ความแรงเนี่ยก็น่าจะขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ต้องบอกว่าหน่อยนึงเพราะว่าของเดิมมันก็เบาอยู่แล้วอะ ก็ damage น่าจะประมาณอะไรอะ damage น่าจะประมาณ Magic Knight ธาตุน้ำดูดมั้งประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูของจริงกันอีกทีนะฮะ อันนี้ ตัวต่อไปน่าสนใจมาก Ragdoll ตัวนี้น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ ถ้า Dragon Eyes นะครับ เพิ่มความเสียหายขึ้น 35% คือเดิมเนี่ย ถ้ามันเป็นการโจมตีเป้าเดียวใช่ไหม แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าแบบ damage มันแบบมันดูไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ แต่อันนี้คือเพิ่มขึ้นมาอีก 35% ถือว่าแรงมากนะครับ มีโอกาสในการที่ถ้าเกิดว่าติด crit damage เนี่ยกระโดดฟันโป้ง มีโอกาสฆ่าลูเชนได้ในครั้งเดียวเลยก็เป็นไปได้นะครับ ราคานะราคาเนี่ยก็เจ๋งขึ้นคือเดิมมาผมเป็นคนที่ใช้ราคาอยู่แล้วด้วยนะครับ อันนี้คือถ้า Leap of Beast เนี่ยเพิ่มความเสียหายขึ้น 15% นะครับ คือของเดิมมันก็แรงอยู่แล้วนะ นี่แบบมันเพิ่มความเสียหายขึ้น 15%แล้วก็เพิ่มระยะเวลาของ ภูมิคุ้มกันกับ Attack เพิ่มขึ้นด้วย ราคาเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยืนแถวหน้าแล้วจะเจ๋งมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ แล้วถ้าเป็นผู้เล่นระดับเลเวลแบบ 11 ขึ้นไปอย่างเงี้ย ราคาเนี่ยเล่นกับ rune แวมไพร์นี่แบบโอ้โห เป็นตัวที่น่ากลัวมากนะครับ คือทั้งวิทเลือดหมูทั้งทำ damage ได้เจ๋งมากทีเดียวนะครับ สำหรับตัวฮีโร่นะครับลูเชนนะ Amputation Magic จะลดความรุนแรงลง 5% 5% นี่ก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ทำให้มัน ตี ตีหมู่ได้เบาลงนะครับ ว่านะครับผม Burning Whip นะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 10%อันนี้ค่อนข้าง make sense นะ ก็คือสามารถจะทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ w o r d Heal นะครับถ้า Blood Ring นะ ใช้ mana ลงมาเหลือ 3 อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้า Blood Ring เนี่ย เดิมก็เป็นท่าที่ทำ damage ได้เยอะมากอยู่แล้ว ลดmana cost เหลือ 3 เนี่ย ก็จะทำให้ w o r d Heal เนี่ยสามารถจะใช้ท่า Blood Ring ได้ถี่ขึ้นด้วย อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ เคเมนู Soul Devourer อันนี้เหมือนกับจะ buff ขึ้นมานะครับ ค่า HP พื้นฐานที่ถูกดูดพลังมาจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ชาญเนี่ย แต่ว่าตัวนี้อันนี้คือแก้ตัว OP ที่ผมเล่าให้ฟังว่าพอมันมีบางตัวที่มันเหลือตัวสุดท้ายในแถวของการต่อสู้อย่างเงี้ยครับ บางทีตัวพวกนี้มันเปลี่ยนผลของการต่อสู้ได้นะ อย่างเช่นนะครับชาญนะครับ ถ้า Shield Push นะ เปลี่ยนลดจาก stun 4 วิเหลือวิเดียว อันนี้ส่งผลเยอะมากนะ stun วิเดียวนี่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ skill รอง Prayer of Protection นะครับ อันนี้คือลดเอฟเฟกต์ต้านทานจาก 3 เหลือ 2 นะครับ ก็เป็นการ nerf ลงมานะครับ ก็ชาญก็แย่ลงนะครับผมระดับ monster หายากนะโอไลออนนะครับ Harmless Plank นะ ถ้า Harmless Plank เนี่ยเพิ่ม mana ที่ใช้ แต่ว่าจะเพิ่ม damage ขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ลดเวลา stun ลงจาก 4 เหลือ 1 วินาที ปัญหาใหญ่เนี่ย น่าจะมีอยู่ 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 คือ mana cost ที่เพิ่มขึ้นจาก 2 ไป 3 เนี่ย คือเพิ่มขึ้นแบบโอ้โหมหาศาลเลยนะครับแล้วคือต่อให้เป็นหิน skill ม่วงก็คือ mana cost มันก็จะแบบจาก 3 เหลือ 2 อย่างเงี้ยไอการที่มันได้เพิ่มมาจากเอฟเฟกของหินม่วงอย่างเงี้ย ก็ถือว่ายังแพงอยู่ดีนะครับ และสิ่งที่ส่งผลมากเนี่ยคือ การทำให้เกิดอัตรามึนงง 1 วินาทีเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้โอไลออนเนี่ยไม่สามารถกดท้ายเกมได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ถามว่ามันยังน่าใช้ไหม มันยังพอใช้ได้ในกรณีที่มันเอาไว้สำหรับกำจัดการ์ดในมือศัตรูแบบสับการ์ดออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมก็คิดว่าถ้าอย่างเงี้ยตัวไอ้นี่ยังน่าเล่นกว่าเลย ไอ้เจ้าตัว Fairy King ธาตุลมอ่ะก็ยังน่าเล่นกว่าแถมทำลายการ์ดในมือด้วยนะสำหรับ Fairy King ธาตุลมนะครับ เบเลต้านะ Flaming Thunder นะ ความเสียหายพื้นฐานลดลง 30%นะครับ ความเสียหายของ damage ต่อเนื่องเท่าเดิมนะ ก็ปกติแล้วอันนี้ถือว่าบาเลต้าผมว่ายังไม่ค่อย ก็อาจจะ เบาลงในการโจมตีครั้งแรก แต่ว่าตัวความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยมันเท่าเดิมส่วนใหญ่ที่จะตายๆกันก็มาจากการที่ติดพิษต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ เทรนนะครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้น 16%เป็นการ buff ขึ้นมานะ อันนี้ทำให้เทรนเนี่ยเป็น damage ที่น่ากลัวมากเลยนะครับ เทรนก็น่าเล่นมากขึ้นนะฮะ แฮสเบอร์เกลนะครับลัตเลสโบนะครับผม อันนี้คือ เป็นการโจมตีที่ทำให้ติด branding นะครับ อันนี้คือทำให้ติด branding 2 ด้วย ต้องดูว่า branding 2 bonus damage ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายขึ้น 12%ก็คิดว่าเจ้าตัวบาบาลิกธาตุลมเนี่ยก็น่าใช้มากขึ้นนะครับผมโคโนมิยะนะครับโคโนมิยะนะหิน skill Serenity โอ้โห HP ที่ฟื้นฟูลดลงก็อันนี้ก็โอ้โหคิดหนักเหมือนกันต้องดูว่าลดเท่าไหร่นะ แต่ผมว่า ของเดิมมันจริงๆแล้วอ่ะโคโนมิยะเนี่ยหิน skill เนี่ยสีม่วงเนี่ยนะครับมันก็อาจจะฮิวเยอะก็จริงแต่ว่าเราต้องทำโคโนมิยะให้มัน HP น้อยๆ แล้วมันตายเร็วๆด้วยนะ ซึ่งมันก็จะแลกกันผมว่าสู้ให้มันอยู่นานๆ แล้วก็แบบคอยแบบฟื้นให้ buff โล่ buff ดาบทีมดีกว่านะครับลาโคนี่นี่น่าใช้มากนะครับ ถ้า Breeze นะ เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 44%คือเดิมมาแรงอยู่แล้วด้วยนะ ของลาโคนี่ใช้ mana แค่ 2 อันนี้ยังแบบว่าแรงขึ้นอีก 14%นะครับ ก็เป็นตัวแบบต่อ damage ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ ยิงกระฉูดเลยนะ เอาละครับสำหรับอันต่อไปนะเนี่ยการ์ดเวทมนต์นะครับ Giant Warrior เห็นไหมฮะ ลด mana ที่ใช้ทำ mana ที่ใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 1 เป็น 2 ระยะเวลาเอฟเฟกเนี่ยหายไปเกือบเกือบครึ่งเลยนะครับเนี่ยจาก 9.2 10 12 วิแทนที่จะเป็นแบบ 11ถึง25 วิ อันนี้คือแบบว่าแป๊บเดียวเองนะ 12 วิคือเดี๋ยวเดียวเลยคือ up level ไปแทบไม่เห็นผลอะไรเลยนะครับ Transfer เนี่ยจะทำให้ mana เนี่ยใช้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าสามารถหวังผลจาก damage ที่ทำได้มากขึ้นเช่นกันนะ Transfer นี่ก็คิดว่ายังไงก็ต้องใช้อยู่ก็ต้องมีคู่ติดมือเอาไว้นะครับ แล้วก็ Reflect Shield นะ mana ที่ใช้ลดลงนะครับผมใช้damage โล่สะท้อนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ อีกเท่าหนึ่ง ถ้าเกิดว่า up Reflect Shield เต็มเนี่ยมันดูดได้ 6,000 damage อันนี้โหดมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่คิดว่าจะเป็นตัวสำคัญที่เอาไว้พลิกเกมรุกของฝั่งศัตรูได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ Reflect Shield ปรับได้ค่อนข้างดีมากนะครับ Reckless Devotion nerf ลงมาน่ากลัวมากอีกเหมือนกันนะครับ mana ที่ใช้จาก 1 เป็น 2 นะระยะเวลาเอฟเฟกเสริมพลังเนี่ยโอ้เห็นไหมฮะ จากเดิมเนี่ย 11ถึง17 วิ อันนี้เหลือ 8 ถึง 14 วิ ก็ถ่ายไปประมาณ 3 วินี่ก็เห็นผลค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ระยะเวลาเอฟเฟกลดพลังก็สั้นลงไปด้วยนะ ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าคิดว่าเดี๋ยว ถ้ามันทำให้มันหายไปเร็วขึ้นใช่ไหม ถามว่า Reckless Devotion คนจะยังใช้อยู่ไหม ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับ Giant Warrior ที่แบบมันแบบ โอ้โห มัน ระยะเวลามันหายไปเยอะมากอย่างเงี้ยผมว่า Reckless Devotion น่าใช้กว่านะ เพราะมันได้ปีกมาด้วยนะครับ ปรับปรุงค่า status ของ monster บางตัวนะ Ragdoll เนี่ย ปรับแบบต่อเนื่องเลยนะครับ เลเวล7นะ เห็นไหมฮะว่า Attack Base มันอยู่ที่ 214 นะครับ Def ลดลงนะครับ ก็ทำให้มันบางลง HP น้อยลง แต่ Attack เพิ่มขึ้นนั่นแหละ มันก็ทำให้ Ragdoll เนี่ยค่อนข้างจะการันตีได้ว่าจะยืนอยู่แถวหลังนะครับมิเคเน่จะเป็นตัวที่ เป็นตัวแท้งอย่างสมบูรณ์มากขึ้น คือเดิมเนี่ยมิเคเน่ปัญหามันอยู่ที่แบบไอ้เจ้าตัว HP กับ Def มันน้อยนะครับ อันนี้คือทำให้ HP มันมากขึ้น Def มันมากขึ้น ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะยืนได้นานขึ้นและน่าใช้ หิน skill สีม่วงนี่ดีมากนะครับผมลองใช้ดูแล้วมันรักษา debuff พร้อม heal ด้วยนะครับ แล้วก็balance ด้วยเจ๋งมากเลยนะครับ แฮสเบลนะครับผมหรือว่าเจ้าตัวบาบาลิกธาตุลมนะครับ อันนี้ก็ลด Attack ลงนะ แต่ว่าเพิ่ม HP ให้มากขึ้นนะครับ นิดหน่อยนะ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้แปะเจ้าตัว Branding Effect 2 ก็น่าสนใจนะครับ ก็เป็นตัวที่ยืนแถวหน้าแปะ Branding นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นกับฮาปี้น่าจะสนุกด้วยนะครับ เอาละก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเตรียมตัว ในการที่เราจะ มีการปรับ skill balance ครั้งต่อไปนะ ก็ผมวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันคิดว่าทีมที่จะเล่นยากขึ้นเนี่ยแน่นอนทีม Cleave เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นละ แล้วก็การที่เอาบอลน้ำเนี่ยไปไว้แถวหลังเนี่ยเอาชานไปไว้แถวหลังเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่แล้วนะครับ ลักษณะของเกมคือการวัดผลในช่วงแบบแถวท้ายอย่างเงี้ยเหลือตัว 2 ตัวแล้วมันมาพลิกชนะเนี่ยโอกาสจะน้อยลงนะครับผม ก็เราอาจจะต้องมองทีมในภาพรวมให้มากขึ้นว่าแบบเฮ้ยทำยังไงที่แบบว่าเราจะสามารถแบบกดศัตรูแถวหลังให้ได้แบบฝั่งเราเนี่ยมีจำนวน monster ที่มากกว่าเยอะๆ แล้วเราก็กดศัตรูที่อยู่แถวหลังได้ดีขึ้นประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย